สวัสดีครับผมคฑาเพชรสิงห์มาวินครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
อาทิตย์กับ2 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สิงห์มาวินครับ
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วเมื่อที่นั่น
มีวัชรพลมีเหรียญทองครับผม
ก็คือพวกเพื่อนๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ครับผมครับ อายุ77แล้วครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูง172 73ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
70อ๋อ57 58ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับก้องภพ
ครับผม
เคยเจอกันมาไฟต์หนึ่งเหรอวันนั้นต่อยกันที่
ลุมพินี
ลุมพินีแล้วผลเป็นไง
เสมอ
เสมอมาอ๋อวันนี้ก็เลยกลับมาให้ล้างตากัน วันนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่
116ครับ
116วันนี้มาต่อย117
ครับผม
ใหญ่เลยไหม
ไม่ปกติ
ก็สบายๆเนาะแล้วเมื่อกี้สอบแล้วเป็นไงน้ำหนัก
สบาย พอเกินอยู่.6ครับ
โอ้ไม่น่ามีปัญหา
ไม่มี
ร่างกายเราเป็นไงตอนนี้
ก็เกิน100
เกินร้อยเนาะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ ครับ
เรียกว่าเย็นนี้กะเอาชัยชนะต้องเป็นของเราปะ
ครับผม
ต้องเอาคืนแล้วนะต้องแบบต้องได้ชูคนเดียวนะไม่ชูคู่แล้ว
ครับ ครับผม
เราต่อยมวยมารวมๆทุกวันนี้กี่ไฟแล้วประมาณ
40-50ครับ
เราคนจังหวัด
อุดรครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ครับผมผมจะทำให้เต็มที่ครับผม
ต้องเอาชัยชนะกลับด้วยเนาะ
ครับ
อย่างไฟนี้เราคุมมาประมาณกี่กิโล
คุมมาประมาณ 4-5 โล
4-5 โลนะโอเคครับเจ้าน้องชายครับ
ครับผม